แล้วก็พูดถึงอีกคดีใหญ่คดีหนึ่งฮะ วันนี้ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ เมื่อบ่ายฮะ สรุปนะล่าสุดก็คือศาลอาญา อนุญาตให้ประกันตัวพันตำรวจเอกหญิงนะฮะภรรยาของตู้ห่าว
ใช่ค่ะนี่เป็นในรายละเอียดนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยคัดค้านการประกันตัวแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยวันนี้ศาลก็ให้ประกันตัวสำหรับพันตำรวจเอกหญิงวันธนารีซึ่งเป็นภรรยาของตู้ห่าวกับพวกรวมทั้งหมดเนี่ย3คนจริงๆจำเลยของคดีนี้เนี่ยนะคะมีทั้งหมด9คนแต่ว่าวันนี้เนี่ยศาลให้ประกันตัวเพียงแค่4คนเท่านั้นวันนี้ก็จะมีรายละเอียดคำร้องการฝากขังแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยศาลได้พิจารณาคำร้องได้สอบถามผู้ต้องหาศาลไม่คัดค้านก็อนุญาตให้ฝากขังแต่ว่าหลังจากที่เข้าสู่กระบวนการฝากขังเนี่ยผู้ต้องหาได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวค่ะศาลก็เลยมีการพิจารณาแล้วก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาที่4นะคะที่5แล้วก็ผู้ต้องหาที่9 ระหว่างการสอบสวนโดยตีราคาประกันอยู่ที่คนละ2ล้านแล้วก็มีเงื่อนไขก็คือห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาต
ครับ ครับ คือสรุปก็คือภรรยาของตู้ห่าว ศาลอนุญาตให้ประกันตัว
ใช่ค่ะ
พร้อมกับพวกนะอีก3คนรวม3คน
ค่ะ
คนอื่นๆไม่ได้รับการประกันตัวเข้าเรือนจำนะ
อืม
อันนี้คือข้อหาฟอกเงิน นะข้อหาฟอกเงิน ภรรยาก็คือลูกสาวของ อดีตหลานสาวฮะ หลานสาว ของ อดีตนายตำรวจใหญ่
อืม
ใช่ไหมฮะอดีตนายตำรวจใหญ่ก็คือพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ที่เป็นหลานสาวของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกคือภรรยาของนายตู้ห่าวนะชัยณัฐกรชัยนันท์ ภรรยาก็คือพันตำรวจเอกหญิงวันธนารีกรชัยนันท์ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะ นี่คือประเด็นที่ฮือฮาวันนี้คือจับแล้วฝากขังแล้วล่าสุดศาลให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ
วันนี้ที่อัยการมีการแถลงสำนักงานอัยการสูงสุดวันนี้แถลงข่าวฮะ โดยนายกุลธนิตมงคลสวัสดิ์อธิบดีอัยการ แล้วก็นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็แถลงความคืบหน้านะว่าข้อหาไหนดำเนินคดีอย่างไรบ้าง วันนี้การสอบสวน ยังไม่เสร็จยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแต่ตอนนี้ขอออกหมายจับเพิ่มเติมแล้ว15คน หลักฐานชัดเจนจึงกล้าขอศาลออกหมายจับแล้วก็ยังมีการขยายผลต่อด้วยนะ แล้วก็จะมีการแถลงต่อไปเพราะว่าฐานความผิดแต่ละคนต่างกันแบ่งเป็น2กลุ่ม1กลุ่มฟอกเงินอย่างเดียว2กลุ่มสมคบฟอกเงินและก็องค์กรความผิดข้ามชาติด้วย จะมีการขอศาลออกหมายจับก่อนสิ้นปีนี้ฮะ นี่คือรายละเอียดเพิ่มเติมในวันนี้ ระหว่างการแถลงนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์มาฟังการแถลงด้วยฮะ แล้วก็ตอนท้ายก็ตั้งคำถามนะซักถามการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจ มันจะทำให้การทำงานระหว่างหน่วยงานต่างๆมีปัญหาหรือไม่นะฮะ อัยการชี้แจงว่าไม่ได้รับสำนวนมาจากตำรวจเพียงอย่างเดียวแต่ยังได้ตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมด นะเพื่อความถูกต้องครบถ้วนและคลี่คลายประเด็นสงสัยต่างๆนะ